ตี 5 หน้าหนาว โอ้ผู้สาวเจ้านอนหรือยัง ส่วนตัวอ้ายนั้น นั่งนอนฟังถึงเสียงไก่ขัน เหมือนกับตัวฉัน ที่มันนั้นฝันถึงเธอ ทำให้ใจละเมอ ฝันถึงเธอโอ้ผู้สาวคนงาม จะอย่างไรก็ตาม โอ้คนงาม เจ้านอนแล้วไป ถึงตัวเจ้าห่างไกล แต่ในหัวใจมันยังเฝ้าคอยถาม ว่าแม่น้องคนงาม คืนนี้เจ้านอนแล้วไป ฟังเสียงไก่ขันเทื่อใด คิดฮอดคนไกลคนงาม ฟังเสียงไก่ขันยามใด คิดฮอดคนไกลคนงาม ขันเทื่อแรก อ้ายบ่คิดฮอดปานใด ขันเทื่อสองจับใจ อ้ายคิดฮอดเจ้าอย่างแฮง โอ้ผู้สาวแก้มแดง น้องหล้าคำแพง เจ้านอนแล้วไป ฟังเสียงไก่ขันยามใด คิดฮอดคนไกลคนงาม ขันเทื่อแรก อ้ายบ่คิดฮอดปานใด ขันเทื่อสองจับใจ อ้ายคิดฮอดเจ้าอย่างแฮง โอ้ผู้สาวแก้มแดง น้องหล้าคำแพง เจ้านอนแล้วไป ฟังเสียงไก่ขันเทื่อใด คิดฮอดคนไกลคนงาม ฟังเสียงไก่ขันยามใด คิดฮอดคนไกลคนงาม คนอีสานแต่งเพลง ขอบคุณครับ